ไม่สำคัญหรอกว่าตอนคุณรวย คุณจะอยู่กับใคร แต่ที่สำคัญคือตอนที่คุณไม่มีอะไร ใครยังอยู่กับคุณ หากชีวิตมนุษย์มันจะเรียบง่าย คงไม่เริ่มต้นด้วยการร้องไห้เมื่อลืมตาดูโลก การเสียใจเป็นเรื่องปกติ แต่อย่าเสียใจเรื่องเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะจะกลายเป็นเสียเวลา เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้า โปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดาย มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ถึงจะเยอะมากมายแต่ทรายก็เล็กแค่นิดเดียว ชีวิตคนเราก็เหมือนกับพระอาทิตย์ มีขึ้นก็มีลง ใหญ่แค่ไหนก็ตกดิน ใบไม้แม้จะเป็นใบที่อยู่สูงที่สุด วันหนึ่งก็ต้องหล่นสู่พื้นเหมือนใบอื่นๆไม่ต่างกัน อย่าพยายามทำความเข้าใจกับทุกอย่างในชีวิต เพราะบางอย่างก็ไม่ได้เกิดขึ้นให้เราทำความเข้าใจ